สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูง่ายๆแล้วก็เมนูพื้นบ้านนะคะ วันนี้สมพรจะมายำแตงกวาใส่หมูสับนะคะ แตงกวานี้นะคะจะเป็นแตงกวาอ่อน เปลือกก็จะแข็งนะคะ ก็นำมาปอกเปลือกก่อนนะคะ ก็ใช้ที่ปอกผลไม้นะคะ ปอก แตงกวาอ่อนนะคะ วันนี้ก็จะนำมายำกับหมูสับ นะคะ แล้วก็นำมาหั่นนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นบางๆ หรือจะใช้สับเอาก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ แต่วันนี้สมพรใช้หั่นเอา หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แตงกวาอ่อนนะคะ เปลือกก็จะแข็ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปอกเปลือกก่อน หรือใครจะไม่ปอกก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสับนะคะ สับไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปลวกน้ำ ก่อนนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้นะคะ ใส่หมูลงไปเลยจ้า ลวกหมูให้สุกนะคะ นี่นะคะ เราก็ ขยี้ขยี้แย่ๆออกมาแบบนี้นะคะ ให้สุกแล้วก็ให้ร่วนๆนะคะ ยำแตงกวาใส่หมูสับเย็บแซ่บๆนะคะ นี่เราก็ลวกไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าหมูจะสุกนะคะ อาจจะติดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมา ใหญ่ๆนะคะ ขยี้ขยี้ข้างนอกนะคะ ลวกให้สุกก่อน สุกแล้วเราก็ตักออกนะคะ นี่ เครื่องยำของเรานะคะ หมูสับก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูพื้นบ้านเมนูง่ายๆเลยจ้า นี่สมพรก็ ใหญ่ๆขยี้ขยี้ออกมาจนหมูร่วนนะคะ แตงกวาสับ หั่นแบบนี้นะคะ 1 ชาม เครื่องยำก็จะมีนะคะ มีหอมแดง มีมะเขือเทศ มีพริก มีต้นหอมผักชี อันนี้ก็จะเป็นน้ำยำสูตรสำเร็จนะคะ สมพรก็จะนำมาผสมรวมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะนาว นี่ เดี๋ยวน้ำปลาเราก็จะมาเติมในตอนยำนะคะ ใช้ชามใบใหญ่เลยจ้า มาค่ะ เรามายำกัน ใช้น้ำปลานะคะ ประมาณ 2-3 ช้อน ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า 3 ช้อน ตามด้วยน้ำตาลทราย ใครมีน้ำตาลอะไรก็สามารถใช้ได้นะคะ วันนี้สมพรใช้น้ำตาลทรายประมาณ 2 ช้อน เราก็มาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำมะนาว คนๆให้น้ำตาลละลายนะคะ ก็ใส่พริกใส่หอม มะเขือเทศนะคะที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลยจ้า เราก็คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำยำสูตรสำเร็จผสมลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความแซ่บ เมนูยำนี้นะคะ กินได้ตลอดเลย กินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็ดีนะคะสำหรับยำแตงกวาหมูสับ ใส่หมูสับที่เราลวกน้ำไว้แล้วนะคะ คนให้เข้ากัน ใส่แตงกวาลงไปเลยจ้า จะสับก็ได้ จะหั่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย นี่นะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่เห็นแล้วน่ากินไหมคะ แซ่บๆ กินเล่นอร่อยมากๆเลย นี่จ้า เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เมนูพื้นบ้านของเราวันนี้ คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน ให้น้ำซึมซับเข้าไปในแตงกวานะคะ สมพรว่าใช้สับอาจจะดีกว่านะคะ แตงกวาอ่อนเปลือกก็จะแข็ง เพราะฉะนั้นเราก็ปอกเปลือกก่อนนะคะ ใส่ต้นหอมใส่ผักชีลงไปเลยจ้า นี่นะคะ สีสันน่ากิน เผ็ดพอประมาณนะคะ ไม่เผ็ดเยอะ เราก็ใส่น้ำมะนาวนะคะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวาน ชอบเผ็ด นี่เสร็จแล้วนะคะ ยำแตงกวาหมูสับ จากครัวสมพรนะคะ น่ากินมากๆเลย กินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็ดี เป็นกับแกล้มก็สุดแซ่บนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครชอบเมนูยำก็สามารถนำไปทำทานกันนะคะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าเมนูนี้จะทำอะไร ก็เข้ามาดูครัวสมพรนะคะ พบกันใหม่เมนูต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ